โรงเรียนนายเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือ เป็นชายไทยอายุตั้งแต่ 16 ปีและไม่เกิน 18 ปี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือเทียบเท่า โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 18 มกราคม 2567 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 สามารถสมัครทาง Internet เพียงช่องทางเดียว ที่เว็บไซต์โรงเรียนนายเรือ www.admission-rtna.net หรือ www.rtna.ac.th หรือเว็บไซต์กองทัพเรือ www.navy.mi.th และติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02475 3995 และ 02475 7435 ในวันและเวลาราชการ
โรงเรียนนายเรือเป็นแหล่งผลิตนายทหารเรือ อันเป็นรากแก้วของกองทัพเรือ ขอเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีความสนใจในด้านศาสตร์การนำเรือ วิศวกรรม รวมถึงวิชาชีพต่างๆ ที่มีความหลากหลาย เข้ามาร่วมสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ในส่วนของกองทัพเรือด้วยกัน ร่วมเครือนาวีจากยนต์ปฐพีไพศาลและมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือด้วยกันนะครับ